ตัว วันนี้เราจะมาแกะ harman kardon go play Mini นะครับผมตัวนี้จะเป็น ลำโพง high-end นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผม ไม่ต้องถ่ายนะ ถ่ายแค่นี้พอ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม มาดูข้างในกันเลยนะครับ โอ้ อันนี้กล่องไม่ได้บุ๋มไม่ได้อะไรนะ กล่องปกตินะครับผม จะมีประกันศูนย์จากมหาจักรนะครับสิบห้าเดือนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเด้อเฮ้ย เหี้ยทำไมมันแน่นจังวะ โอเค โอเคครับผม โอเคครับตึงขึ้นเลยนะฮะ เอา อ๋อ นี่แกะเป็น โอ้ ก็จะมี นี่จะเป็น ปลั๊กนะครับอันนี้ปลั๊กมันมันให้มาสามอันนะครับผมนี่นะ นี่ มีสามแบบนะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ อ่า นี่อะแดปเตอร์ ส่วนมาดู อันนี้เป็นคู่มือนะฮะคู่มือ มาดูตัวน้องข้างในเลยนะคะ อุ้ย อุ้ย เป็นยังไงเนาะ ว้าว โอ้ นี่นะครับ ยังกะ <laughs> นี่นะครับผม harman kardon go play นะครับ ตัวนี้หมื่นสามนะครับ ตัวนี้ ดูนะ มานี้นะครับ ตรงกลางแล้วก็ ปกตินะครับผม เปิดฟังเสียงกันเลยนะฮะ ก็เสียงก็ นี่ไม่มีแบตนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมมารีวิวเสียงนะครับผม เวลาปิดก็ได้ยินเสียงอย่างนี้นะฮะ โอ้หมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารีวิวพวก เจ บี แอล นะครับ เจ บี แอล กับ แอล จี นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย